ค่ะตอนนี้นะคะฝนอยู่ที่นาดาวกำลังจะเอาของรางวัลไปให้แฟนคลับผู้ชนะค่ะแต่ว่าเราเซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์กับอีกเซอร์ไพรส์เราไปบอกเขาว่าเนี่ยฝนมาไม่ได้แล้วแบบมีพี่ทีมงานคุยกับแฟนคลับเนียนๆอยู่ช่วงจังหวะนี้แหละทำให้เขาตกใจ
ชอบ EP ไหนมากที่สุดนะคะ
EP ที่ถ่ายรูปคู่
อ๋อ Love in Sapporo
อ่า ใช่ใช่อันนั้นนะคะ
อ๋อ อันชอบรูปอะไรอะคะ
ชอบรูปอะไรก็ต้องชอบรูปน้องฝนกับน้องเบล
จริงเปล่า
สวัสดีค่ะ
จ้าเอ๋ มาแล้ว
ค่ะ
<laughs> ได้ข่าวว่าเมื่อกี้พี่ทีมงานบอกว่าอะไรคะ
รถแท็กซี่ชน
ตอนนั้นรู้สึกไงคะ
ฝนจะเป็นอะไร
โอ
มือเย็น้ ค่ะ
มาแล้วพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเชอรี่
เคยเจอกันไหมคะ
ล่าสุดงานแถลงข่าว
อืม ปกตินี่เชียร์ฝนหรือแบบชอบฝนเบลด้วย
คือเชียร์ฝนแต่แรกชอบฝนก็มาติดตามทั้งสองคน
อืม ทำไมถึงชอบฝนนะคะ
จริงๆเอกลักษณ์ก็เป็นรอยยิ้มเนาะพอเห็นปั๊บคือชอบเด็กคนนี้
อื
ค่ะแล้วก็ติดตามดูย้อนหลังอะไรอย่างนี้ยิ่งปลื้มมากกว่าเดิมมากมากมาก้
ม โอ ยพูดยิ่งเขินแย่เลย
เนี่ยเขินกว่า
ตอนนี้ใครความเขิน
เอาจริง
ยังเขินอยู่เร็วๆจะหายเขิน
จะเป็นลม
ไม่เอาไม่เอาอย่าดมค่ะอย่าดมอย่าดมอยู่ไหน แล้วจริงๆรู้ไหมคะว่าของขวัญที่จะได้เนี่ยคืออะไร ตอนแรกคิดว่ามันเป็นอะไรคะ
ก็ต้องเป็นลูก
คือจริงๆของคนอื่นอ่ะมันจะเป็นรูปรู้สึกว่าอุ๊ยเอารูปเราไปล้างได้ไงแต่อันเนี้ยทำไม่ได้เพราะฝนทำเอง ก็คือมันเป็นโคมไฟค่ะฝนเอารูปใหญ่ๆค่ะตัดแล้วก็ติดใส่กล่องทำเอง เรียบร้อยแล้วน่ารักไหม
น่ารักมาก
ฝนจะนอนก็ตั้งไว้ฝนนอนนะคะ
ดีใจ ค่ะได้ค่ะ
เย้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ